ก็ถือว่าอัดได้เร็วอยู่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเจองานหน้างานใหญ่ๆ เฟืองหลายๆนี่คือสิม่วนนะครับ คือสิเป็นตาได้หลายก้อนนะ ได้เฟืองเร็วครับ คือจั่งตัวนี้งานนี้ เบิ่งแล่นไปแล่นมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้สี่ก้อนครับ เพราะว่าเฟืองมันบางแฮงนะครับ เฟืองบางแฮง ถ้าเฟืองหนาๆกว่านี้คือสิม่วนนะครับ มันก็บาง เดี๋ยวจะได้แล้วก็ โอ้ หนักอยู่ครับ หนักอยู่ แบบแน่น แน่นอยู่ครับ แน่นอยู่ อัดแบบแน่นเลยครับ แน่นดีแฮง ขึ้นอยู่กับคนอัดล่ะครับ 12 บาท ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เพราะว่ามัน นี่ครับ ข้อดีของมัน ข้อดีของเครื่องอัดเฟืองตัวใหม่ครับ เฮายกหางขึ้น มันก็สบายเลยนะครับ โอ้ ไปสบายเลย เอ้ย ข้ามคันตรงคันแท้ก็สบาย ข้ามคันแท้คันใหญ่ๆ เอา สิพาไปเบิ่ง เอา ม้วนนั้น ม้วนนั้นคือบ่มีเฟือง โอ้ ถ้าเฟืองหลายๆคือสิม่วนครับ นี่เบิ่งว่ามันแล่นรถเป่าครับ เออ เจอเฟืองหนาๆ ไคอยู่ เฟืองมันบางครับ เฟืองมันบาง เฟืองมันบางมันเลยได้น้อยแฮง เฟืองมันบางแฮง แล่นอยู่สามรอบยังบ่ทันได้พอก้อนอยู่ เออ เฟืองมันฝนห่ำนี่แหล้ว
รถมันบ่ค้าง ค้างเฟือง
เออ บ่แม่น อันเฟืองมันบ่ตกค้างอยู่เทิงตอ รถเกี่ยว 70 แนวนี้ล่ะ
โอ้ย อันนั้นอยู่ดอก ข้างอยู่
มันบ่ได้แต่งมาหรือเปล่า ต้องแต่งใหม่ ต้องแต่งให้มันค้างอยู่ตรงกลาง ตรงกลางเฟือง บ่ให้มันลงร่องรถ ฮอยรถ นี่เฟืองมันตกลงฮอยอัน
บาดนี้ฝนมา
มันก็ซุ่มน้ำเลยติ โอ้ย แต่ว่าเป็นตากินบ่ดีแฮง มันเน่าแน่ แต่ว่าก็ไคกว่าบ่มีอยู่ดอก
มันก็ต้องกินตัว เอามันพอลอย
เออ อย่างน้อยก็สต็อกไว้ มีไคกว่าบ่มีอยู่เด้ เออ